This is a all new Volvo V sixty อ้าว ไปล้อเขาอีก เมื่อเรามาดูทางเลือกในตลาดรถยุโรปแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว Volvo เนี่ยเขาก็เป็นรถที่ราคาไม่สูงราคาจับต้องได้ และถ้าเทียบในคลาสใกล้ๆกัน เขาก็มาจะถูกกว่าค่ายยี่ห้ออื่นเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทค่ะ แล้วคันนี้ก็เช่นกันราคาดีมากๆนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ คันนี้จริงๆแล้วเป็นรถทรงวากอนนะ คู่แข่งแทบไม่มีค่ะ คู่แข่งเดียวที่มีอยู่นะคะ คือเจ้า Audi เอ สี่ Avant นั่นเองค่ะยิ่งถ้าเทียบกับส่วนต่างของราคา Avant นะคะ ก็บอกเลยว่าต่างกันเกือบ หกแสน บาทเลยทีเดียว ราคามือหนึ่งนะคะ ตอนเปิดตัวมาเนี่ยน่าตกใจมากนะคะ เพราะว่าราคาดีงามมากเวอร์ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และคันนี้อายุการใช้งานทั้งหมด สอง ปีถ้วนบอกเลยว่าราคาก็เบามากๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เจ้าของเดิมเนี่ยบาดเจ็บมาให้แล้วรวม เจ็ดแสน บาทค่ะถ้าใครสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย หมายว่าคันนี้อยู่กับเราไม่นานแน่นอน ถ้าพูดถึง Volvo นะคะ ชื่อชั้นในตลาดบ้านเราแต่ก่อนเนี่ยยังสู้ Benz หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ค่อยได้นะ แต่หลังๆมานี้บอกเลยว่าตั้งแต่เขามีการรีบูตหน้าตานะคะ ได้เจนใหม่หน้าตาแบบนี้มาเนี่ยยอดขายกระเตื้องขึ้นมากนะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากขึ้น และส่วนตัวแล้วนะคะ ใหม่มองว่า Volvo เนี่ยรู้จัก positioning ของตัวเองดีมากค่ะ การดีไซน์ของเขาก็ reflect ออกมาให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความหรูหรานะ แล้วก็สปอร์ตเล็กๆเท่านั้น คือเป็นการกลมกลึงระหว่างสองอย่างนี้ก็ได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ ด้านหน้าของเจ้า วี หกสิบ ก็สวยตามระเบียบเลยค่ะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบซี่ที่ไม่เหมือนใคร เวลาขับผ่านเนี่ยใครก็ต้องมอง เท่านั้นไม่พอนะคะ ตัวไฟหน้าเพื่อนๆจะได้ไฟแบบ แอล อี ดี ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย และในตัวท็อปแบบคันนี้ไฟหน้าก็จะปรับเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัย รวมถึงยังสามารถปรับสูงตามอัตโนมัติได้อีกด้วย ขอตัดเข้าช่วงรู้หรือไม่กันเลยนะคะ เพราะว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี และมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากคือความเป็นตัว T แบบนี้ เพื่อนๆคุ้นๆไหมคะว่ามันหน้าตาคล้ายอะไรนะคะ แรงบันดาลใจที่เขาได้มาคือจากเทพเจ้าสายฟ้าตอนั่นเองนะคะ สำหรับด้านข้างเป็นอะไรที่เพลินตามากๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่นท็อป และแบบ สิบแปด นิ้วในตัวเริ่มต้น และที่สำคัญนะคะ คือหน้าตาล้อเดิมๆที่ติดมาจากศูนย์เนี่ยก็ดูดีอยู่แล้วนะ ขับแบบเดิมๆไม่ต้องเปลี่ยนแม็กเลย ใหม่ก็มองว่าสวยมากๆแล้วค่ะ และที่ใหม่รู้สึกว่าเออเพิ่มเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วคุ้มเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าการขยับจากตัวซีดานมาเป็นวากอนเนี่ยเพิ่มเงินแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นดูคุ้มค่าไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อเทียบกับพื้นที่บรรจุสัมภาระที่เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ บอกเลยนะคะว่าอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากก็คือด้านหลังนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยมันเหมาะกับรถที่รูปทรงวากอนหรือว่าทรง เอส ยู วี มากๆ คล้ายๆพวก เอ็กซ์ ซี หกสิบ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ แบบนี้นะคะ ให้ดูกัน ที่สำคัญฝาท้ายเปิดได้หลายแบบมากนะ จะสามารถทั้งเอามือกดแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา หรือจะเป็นแบบ Hand Free Tailgate ก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าใช้งานพอได้อยู่นะคะ แต่แอบต้องจับจุดนะ ส่วนตัวต้องบอกเลยว่าไม่เตะมาแล้วหลายรุ่นนะคะ ปกติแล้วก็สักประมาณ สี่ถึงห้า รอบอาจจะได้สำหรับคันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ สองรอบถ้วนเท่านั้น หาจุดของเขาก็เปิดได้ง่ายๆเลย และด้วยความที่คันนี้เนี่ยมันเป็นรถทรงวากอนนะคะ มิติตัวถังจริงๆมันมาจากตัวซีดานเนาะทำให้การยกของยกขึ้นสไตล์ผู้หญิงแบบเรานะคะ หรือพ่อบ้านคนไหนที่ไม่อยากแบบยกสูงนะ คันนี้คือถนัดมาก เอาของขึ้นง่ายกว่าพวก เอส ยู วี ค่ะ และดูช่องเก็บของของเขา คือใหญ่โตมโหฬารนะคะ และตัวเบาะนะคะก็สามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ดังนั้นสายสัมภาระสัมภารกเยอะนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สำหรับห้องโดยสารของ Volvo จะมาในรูปแบบมินิมอล เรียบหรูไม่รกตาค่ะ ให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ผิวสัมผัสต่างๆนะคะ แม้กระทั่งคอนโซลด้านบนหรือว่าตรงกลางต่างๆนะคะ ก็คือเป็นหุ้มด้วยหนังทั้งหมดนะ แล้วพอเป็นตัว Inscription หรือว่าตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีลายไม้ตรงนี้ให้เข้ามาทำให้ดูมีความหรูหรามากขึ้นด้วยไม้โทนอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูรับกับเส้นสายตัวรถ อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนะใหม่ขอเรียกว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นแนวเรียบหรู แต่ถ้าเบนซ์เนี่ยมันเป็นหรูแบบโฉงฉางนะคะ และถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู มันก็จะดูเหมือนสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็กึ่งกลางระหว่างสองค่ายละกันค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction ผิวสัมผัสของเขาดีนะคะ และคนที่ใช้รถค่ายอื่นมานะคะ พอมาใช้ Volvo ก็อาจจะสับสนมึนงงนิดหน่อยนะคะ ไอคอนไอคอนเขายังไม่ค่อยชัดเจนนะไออย่างเมื่อกี้นะคะ ใหม่เบาเสียงนะคะ ไหนเบาเสียงเบาเสียงไม่ได้เหรอ ก็คือไปที่เครื่องหมายลบนี้เฉยนะคะ จริงๆก็คือลงอันเนี้ยคือเสียงเบาลงนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นแบบนี้ ก็อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินสักครู่หนึ่งถึงจะใช้งานได้ ถัดมาดีกว่าดูกันที่จอด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ จอนี้เนี่ยคือหน้าตาดีไซน์สวยงาม เป็นจอดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ขนาด สิบ นิ้ว คือดูแล้วนะคะ ยู ไอ ของเขาก็อ่านอะไรต่างๆได้ชัดเจน ฟอนต์ก็ถือว่าสวยงาม อันนี้ชอบนะคะต่อกันที่ตรงกลางเลย อันนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเขาได้ไหม น่าจะถือว่าได้นะคะ เป็นจอขนาด เก้า นิ้ว ขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างนะคะ ได้รวมอยู่ในจอนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเชื่อมต่อทุกสิ่งอย่างใดๆนะคะ ก็อยู่ในนี้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูคร่าวๆนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยมันจะมี Car Status ขึ้นมาเนาะเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีอะไรที่แจ้งเตือนรอบเราหรือว่าแม้กระทั่งเลเวลของน้ำมันเครื่องของเราเป็นยังไงนะคะ ลมยางเป็นยังไงต่างๆ คือดูได้อ่านได้ชัดเจนค่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์เราอยากเชื่อมต่อกับเครื่องไหน การใช้งานของเขาค่อนข้างง่าย แล้วใหม่จะบอกเลยว่า touch screen ของเขาดีมากนะ คือตอบโจทย์ตอบสนองได้เร็ว มันจะมีจังหวะ lag แค่ตอนแรกตอนเปิดเท่านั้นเอง หลังจากนั้นคือลื่นไหลมากๆนะคะ จิ้มอะไรปุ๊บก็คือไปทันทีชอบนะคะ แต่ติดอยู่หนึ่งอย่างนะคะ พูดมาแล้วหลายคลิปก็คือจริงๆแล้วเนี่ย อย่างบางอย่างอย่างเช่นแอร์เงี้ยค่ะมาปรับที่จอก็แอบให้ความรู้สึกที่แบบมันต้องตั้งใจปรับนะ ถ้ากรณีที่เราขับรถอยู่ด้วยแล้วเราอยากปรับก็คือมันอาจจะอันตรายไปนิดนึงนะคะ ที่ต้องมาปรับที่ตรงนี้ และข้อเสียเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันดูสกปรกได้ง่าย เพราะเราใช้นิ้วแตะสัมผัสมันตลอดนะคะ ก็และยิ่งเวลาทำความสะอาด คนอาจจะคิดว่า เอ้ยทำความสะอาดเช็ดไปด้วยโดนไปด้วยแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ค่ะ Volvo เขาคงรู้นะคะ ก็คือมีปุ่มปิดจอมาให้ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเช็ดได้เลยโดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบไปโดนปุ่มนู้นปุ่มนี้หรือปรับ setting อะไรต่างๆ หรือเปล่า ก็คือไม่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าคิดมาเผื่อแก้ไขปัญหาให้เราแหละ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์แบบใสๆเห็นปุ๊บนะคะ นึกถึง Swarovski เลยนะ คือถ้าเกิดว่าอยากเข้าเกียร์อะไรนะคะ สามารถปรับได้เลย แต่ว่ามันจะไม่เห็นที่อันนี้เลย ไม่มีไฟแจ้งเตือนต่างๆใดๆ แต่ว่าดูได้ที่จออย่างเช่นปัจจุบันใหม่อยู่ที่เกียร์ N ค่ะ หรือดันลงมาอยู่ที่เกียร์ D แบบนี้นะคะ ให้ดูกล้องนะคะก็คือภาพเนี่ยคมชัดนะ แล้วก็ตรงนี้ที่เบลอๆคือไม่ต้องแปลกใจนะ มันเป็นเหมือนภาพมุมสูงนั่นเองนะคะทำให้บางส่วนอาจจะดูเบลอๆไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วคือใช้งานง่ายเห็นชัดเจนนะคะ ว่าวัตถุจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าข้างหลังเราหรือเปล่า หรือว่ามีเด็กเล็กหรือมีอะไรอยู่รอบคัน คือเห็นทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ถือว่าผ่าน ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็สามารถปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมกับมีหน่วย Memory Seat มาให้ด้วย เท่านั้นไม่พอนะ ส่วนของเครื่องเสียงนะคะ Harman Kardon เหมาะสำหรับเราหูดีทั้งหลายนะ และมาทั้งหมด สิบสี่ ตัวไปเลยจ้ะ แต่ในคันนี้ก็มีจุดที่ให้ทุกคนต้องอาศัยความคุ้นชินอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือหน้าตา ยู ไอ ของจอ Infotainment ของเขาเนี่ยทำออกมาได้unique ไม่เหมือนใครนะ กว่าจะหาฟีเจอร์ที่ต้องการบางทีเนี่ยก็ถึงกับต้องจอดรถหาไปเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ถึงคันเกียร์ของเขาจะดูสวยดูดีนะ แต่จริงๆแล้วมันก็แอบไม่ user friendly เท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีลูกศรหรือว่าไฟแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้เราเข้าเกียร์อะไรอยู่ ต้องมองไปที่จอมาตรวัดด้านหน้าแทนนะคะ และข้อสามนะคะ ในส่วนของเกียร์อีกรอบหนึ่งค่ะ มันสามารถเปลี่ยนได้ทีละหนึ่ง step เท่านั้น ไม่สามารถขึ้นลงหลายๆขั้นได้ ในเวลาการใช้งานสถานการณ์ที่ต้องใช้เกียร์ไหนแบบเร่งรีบเนี่ย ก็อาจจะหัวเสียนิดหน่อย ส่วนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเบาะของเขานั่นเองนะ บางคนเห็นแวบแรกนะคะ ก็นึกถึงเบนซ์ บี เอ็ม และกลัวว่าจะนั่งไม่ค่อยสบายแบบนั้นนะคะ คันนี้ไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ หมายว่ารูปทรงของเขาทำมาได้ดี แล้วก็ support หลังได้ดีมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนตัวไม่ได้ชอบเบาะใครง่ายๆนะ ปกติแล้วที่เคยชอบมานะคะ ก็จะชอบของ Mazda แล้วก็ Toyota ในบางรุ่นเท่านั้น คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เก็บเข้า Bucket List ได้เลยเพราะว่าชอบค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็นั่งที่เบาะที่นั่งตอนหลังแล้วนะคะ บอกเลยว่า legroom คือเหลือมากนะคะ อันนี้คือเหลือแบบ สามสิบ เซนได้เกือบ สามสิบ เซนนะคะ ส่วนสูงใหม่แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรคือนั่งสบายมากๆ แต่เชื่อเลยว่าใครที่สูงกว่านี้ก็คือยังทุกอย่างคือยังเหลืออยู่มากนะคะ อันนี้ เท่านั้นไม่พอค่ะ อีกอันนึงนะคะ ที่ต้องโน้ตไว้เลยก็คือแอร์นะ ปกติเราจะคุ้นชินกับการมีแอร์หลังบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่คันนี้เนี่ยมันหายไป ซึ่งก็น่าจะคอนเซปต์เดิมก็คือมีการวางแบตเตอรี่เข้ามาแทนทำให้ไม่สามารถติดตั้งแอร์ที่ตรงนี้ได้ สิ่งที่เขาทำนะคะก็คือการให้มันอยู่ที่บริเวณเสา B ตรงนี้ ซึ่งหมายมองว่าดีเหมือนกัน แล้วก็เข้าโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับเปิดปิดได้ ที่วางแขนนะคะ ก็อยู่ใน position ที่กำลังดี แต่ว่าผิวสัมผัสก็คือเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆตรงนี้หนึ่งอัน รวมไปถึงสามารถวางแก้วได้แบบนี้ แล้วก็หมายมองว่าเขาทำออกมาได้แข็งแรงมาก ค่ายอื่นนะ แม้กระทั่ง บี เอ็ม หรือ Benz นะคะ ก็คือตรงนี้ดูปอกแป๊กนะคะ แต่อันเนี้ยคือออกมาดูแบบ ให้ดูอีกรอบ มันดูแบบ เยี่ยมนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงรู้หรือไม่ช่วงที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่นั่งตรงกลางนะคะทำไมเขาถึงต้องนั่งถ่างขานะคะ ก็เพราะว่ามีแบตเตอรี่อยู่ขวางอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ส่วนบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะเลือกวางไว้ที่ด้านหลังนะคะ คันนี้เลือกวางตรงกลาง เนื่องจากว่าเขาอยากให้ balancing ต่างๆทำได้ดี แล้วก็การเข้าโค้งต่างๆ ก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อแบตเตอรี่หรือส่วนที่หนักเนี่ยมาอยู่หนักอยู่ที่ตรงกลางค่ะ ส่วนของหลังคานะคะ เป็นแบบ Panoramic Roof แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นระบบ One Touch นะคะ แบบนี้เปิดได้จนสุดในครั้งเดียวเลยนะคะ กระจกเองก็คือบานใหญ่มากนะคะ แต่เวลาเปิดเนี่ยจริงๆสามารถเปิดได้ แค่นี้นะคะ ก็คือแค่ท่อนแรก แต่ว่าถ้าเอาแบบสำหรับรับชมวิวเฉยๆนะคะ ได้กระจกบานใหญ่ยาวจนถึงที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเลย ตอนนี้นะคะเราก็ทำการลองขับอยู่นะคะ บอกเลยว่าตัวเลขของเขาเนี่ยแรงม้าจัดเต็มนะคะ เครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกัน สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า ฟังแล้วคิดว่าเฮ้ยนี่มันซุปเปอร์คาร์หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆพอได้ลองขับขี่นะคะ ก็จะรู้ว่าเขาไม่ได้เซตมาให้เป็นแบบนั้นนะ การทำงานของเขาจริงๆนะคะ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าจะอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ แปดสิบเจ็ด แรงม้าอยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ Feeling การขับขี่จริงนะคะ ก็เหมือนรถประมาณ สองร้อย กว่าแรงม้าไปปลายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ การขับขี่ทำได้ดี อัตราเร่งทำได้ดีอย่างแน่นอน แต่มันไม่ได้แบบ สี่ร้อย ม้าแบบที่เราคิดนะคะ มันคือ สี่ร้อย แบบเหมือน สองร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย เออ แต่ Volvo นะคะ เขาก็ไม่ได้ให้ตัวเลข สี่ร้อยเจ็ด แรงม้ามาเฉยๆนะ จริงๆแล้วนะคะ ก็คือช่วงรถราคาประมาณนี้ ถ้าเป็นค่าย บี เอ็ม หรือว่าค่าย Benz เนี่ย มันได้แค่ขับสองเท่านั้นแหละ อันนี้เนี่ยคือได้ feeling การขับขี่ที่ให้ความรู้สึก firm เป็นหนึ่งเดียวกับรถมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ขอเข้าสู่ช่วงรู้หรือไม่ช่วงที่สามนะคะ เพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่อ่อนนะคะ มันก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าส่วนของขับสี่เนี่ยมันจะอยู่ที่สองล้อหลังที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ มันจะไม่ทำงานค่ะ ถ้ากรณีที่แบตเตอรี่อ่อน การขับขี่ต่างๆใหม่บอกเลยว่าจริงๆแล้วคือชอบมาก ส่วนตัวรู้สึกว่าเข้าโค้งอะไรต่างๆนะคะทำได้ดี พวงมาลัยแอบเบากว่าที่คิดไว้นิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าใครที่ขับรถญี่ปุ่นมานะคะ คันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักโอเคแล้ว สุดท้ายนะคะ ใหม่ขอสรุปแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยถือว่าราคามิตรภาพสมเหตุสมผลสัมภาระเยอะก็ไปด้วยกันได้นะคะ เหมาะทั้งขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ต่างจังหวัด ช่วงล่างสมรรถนะต่างๆดีมาก ที่สำคัญนะคะ Warranty ยังเหลือค่ะ คันนี้เนี่ยซื้อมาแบบครอบคลุมเปรียบประดัง บี เอส ไอ ของ บี เอ็ม ด้วยนะคะ ดังนั้นใครได้ไปก็ไม่น่าผิดหวังแน่นอนกับ Warranty ห้า ปีของเขา คันนี้เป็นมือสองผ่านมาแล้ว สอง ปีนะคะ เหลืออีก สาม ปียาวๆ ส่วนใครที่กลัวเรื่องค่าซ่อมหลังจาก ห้า ปีผ่านไปนะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าพื้นฐานปกติแล้ว Volvo เนี่ยค่าซ่อมเขาก็หนักอยู่ แต่ใหม่เชื่อว่าเขามีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าปัจจุบันรถของเขาขายดีมากขึ้น อีกหน่อยอู่นอกต่างๆ ก็น่าจะซ่อมได้ถูกมากขึ้น แล้วก็มีอะไรมากขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากร้าน PJ Carmart ไว้ด้วยนะคะ มีเว็บไซต์แล้วด้วยอย่าลืมนะ ไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ดูสต็อกรถเราได้จ้า ใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย